ผ่านมา ยี่สิบห้า วัน หลังจากปลูกผักกูดลงในกระถาง ประจวบเหมาะกับเป็นช่วงหน้าฝนนะคะ ใกล้วันลอยกระทงแล้ว ฝนตกทุกวันเลยค่ะ ฝนตกพรำๆ ซึ่งเป็นสิ่งที่ดีทำให้ผักกูดเจริญเติบโตได้เร็วค่ะ นี่คือผักกูดอายุ ยี่สิบห้า วันนะคะ ที่เพื่อนๆนำไปปลูกกัน เติบโตสวยงามอย่างนี้ หรือของบ้านใครเติบโตกว่าของบ้านย่าย่าบ้างคะ โชว์มาให้ดูบ้างนะคะ โชว์ในไลน์ส่วนตัวก็ได้ค่ะ
ย่าย่ามาแล้วจ้า
สวัสดีค่ะทุกๆคน วันนี้ย่าย่าพาเพื่อนๆมาดู ปลูกผักกูด ให้โตไว มือใหม่ใจเย็นๆนะคะ ไปชมกันค่ะ เพื่อนๆมือใหม่หลายคนกังวลนะคะ ว่าปลูกผักกูดยากไหม ย่าย่ายืนยันนะคะว่าปลูกไม่ยาก แนวทางที่ย่าย่าแนะนำอาจจะเป็นเพียงหนึ่งในหลายๆแนวทางนะคะ คนอื่นๆอาจจะปลูกวิธีการอื่น ซึ่งต้นไม้แต่ละต้นหรือต้นผักกูด ก็จะมีวิธีการปลูกที่แตกต่างกันไปแต่ละคนแต่ละพื้นที่นะคะ ที่บ้านย่าย่าปลูกแนวนี้ ปลูกแบบนี้ ต้นไม้ก็เจริญเติบโตได้ดี อย่างที่เพื่อนๆเห็นอยู่ในกระถางสี่นิ้วนี้นะคะ นี่คือกระถางสี่นิ้วค่ะ ปลูกมา ยี่สิบห้า วัน วันที่ย่าย่าปลูกในวันแรกก็ทำคลิปให้เพื่อนๆดูแล้ว เดี๋ยวย่าย่าจะแนบท้ายไว้ให้ในคลิปนี้อีกครั้งหนึ่งนะคะ ปลูกมา ยี่สิบห้า วันนี้อยู่ในกระถาง ห้า นิ้วค่ะ เพราะว่าช่วงที่ปลูกวันนั้นนะคะ กระถางที่บ้านมีขนาด สี่ นิ้วและ ห้า นิ้ว อย่างละนิดหน่อย จึงเอามาผสมปนๆกันค่ะ ผ่านไป ยี่สิบห้า วันเหมือนโกหกนะคะ ถ้าไม่มีหลักฐานก็ถือว่ายกเมฆ ยกเมฆคือการกล่าวอ้างขึ้นมาอย่างลอยๆค่ะ แต่นี่ไม่ลอยนะคะ นี่คลิปของวันแรกที่เริ่มปลูก ขณะที่ปลูกอยู่นี้คือกระถาง ห้า นิ้วค่ะ ต้นผักกูดบางต้นก็จะเลื้อยยาว เพราะว่าเอามาแช่น้ำไว้ก่อน ด้วยติดธุระสำคัญบางอย่าง จึงไม่สามารถปลูกได้ทันทีนะคะ แช่น้ำอยู่สิบกว่าวัน จึงนำมาปลูก ถ้าต้นใหญ่ กอใหญ่ก็ลงในกระถาง ห้า นิ้ว ส่วนผสมดินปลูกคือสำคัญนะคะเพื่อนๆ ย่าย่าผสมดินปลูกโดยใช้ ดินหนึ่งส่วน ใบไม้ผุหนึ่งส่วน ปุ๋ยคอกหนึ่งส่วน ที่ต้องใส่ใบไม้ผุ เพราะย่าย่าเลียนแบบธรรมชาติค่ะ ผักกูดที่งอกอยู่ตามธรรมชาติ ก็จะมีใบไม้ทับถมกันอยู่ ก็สังเกตว่าเขาเจริญเติบโตได้ดี โดยไม่มีใครไปเติมปุ๋ยให้เลย ในระหว่างที่ต้นผักกูดเหล่านั้นมีชีวิตนะคะ นี่หลังจากปลูกคืนแรกค่ะ ทีนี้โชคเข้าข้างย่าย่านะคะ ปลูกคืนแรก ปลูกเสร็จเกือบเกือบค่ำแล้วค่ะ ฝนก็ตกมาพรำๆอีก ฝนตกไม่หนักนะคะ ตกพรำๆ ตกปรอยๆนั่นเอง ก็ยิ่งสร้างความชุ่มชื้นให้ในกระถางยิ่งขึ้น ต้นผักกูดก็สดชื่นทันทีค่ะ หากฝนไม่ตกให้เราต้องฉีดน้ำเป็นละอองฝอยไปที่ใบผักกูดและที่ในกระถาง ให้ดินมีความชุ่มชื้น อย่าให้ดินแห้งนะคะ ดินมีความชุ่มชื้น รากก็สามารถดูดซึมน้ำและธาตุอาหารที่อยู่ในกระถางนี้ไปใช้ได้เลย ทีแรกย่าย่ากะว่าปลูกเลี้ยงในกระถางก่อนนะคะ พอเขาเติบโตแข็งแรงก็จะนำลงดิน แต่ทีนี้พอสำรวจพื้นที่ว่างแถวบ้าน แถวข้างๆมาย่าย่าไม่มีที่ว่างเลยค่ะ ว่างอยู่นี่แหละป่ากล้วย คือมีต้นกล้วยค่ะ มีต้นกล้วยอยู่ประมาณสิบต้น ปลูกอยู่เป็นแถวนะคะ ย่าย่าก็วางผักกูดในกระถางนี้ อยู่ที่บริเวณต้นกล้วย แต่อยู่ในกระถางรากกล้วยก็ไม่มารบกวน แต่เมื่อรุ่นที่แล้วย่าย่าปลูกลงดิน รากกล้วยก็จะมาแย่งอาหารของต้นผักกูด ต้นผักกูดจะไม่แตกกอเลยค่ะ ก็เลยตัดสินใจยังไม่ถูกนะคะ ว่าในกระถางนี้จะนำลงดินดี หรือเลี้ยงต่อไปในกระถาง แต่ตอนนี้ให้อยู่ในกระถางไปก่อน ค่อยตัดสินใจอีกทีหนึ่งนะคะ ว่าจะขุดต้นกล้วยออกก็เสียดายความร่มรื่นตรงนี้นะคะ ต้นกล้วยก็ให้ร่มเงากับเรา ใบกล้วยใบตองก็นำไปใช้ประโยชน์ด้านอื่นได้อีกเยอะ จึงให้น้องๆผักกูดอยู่ในกระถางไปก่อนค่ะ คลิปนี้ทำขึ้นมาเพื่อให้กำลังใจมือใหม่ทั้งหลายนะคะ ที่เพิ่งหัดปลูกผักกูด อย่าท้อค่ะ ให้เวลาต้นผักกูดเป็นหนึ่งเดือน สองเดือน สามเดือนนะคะ ไม่ใช่หนึ่งสัปดาห์ สองสัปดาห์ค่ะ ว่างๆ มีพื้นที่นิดหน่อยก็ปลูกไว้กินนะคะ ผักปลอดสารพิษดีกับสุขภาพค่ะ เพราะว่าปลูกไว้ทานเองเราก็ไม่ใช่ได้ทานเยอะนะคะ ยาย่าขอขอบพระคุณทุกคนนะคะ ที่ชมคลิปจนจบ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย